ต่อไปครับมาแพ็คคู่ 2 คนเลยทีเดียวเชียวครับ 2 คนนี้น่าจะพาเราไปสู่ความ มันเนาะในเมืองแบบ TikTok <laughs> อ่ะสองคนนี้ครับชื่อวงว่า Real Dimez นะครับไม่ใช่ว่าเป็นชื่อของพวกเธอนะเป็นเหมือนพวกAKA นั่นแหละนะหรือว่าการเรียกพวกเธอนะครับต้องเรียกว่าเฮ้ย Real Dimez นี่ประมาณนั้นนะครับเป็นนักร้องคู่สาวนะครับนี่เธอก็มี เขาเรียกว่านะ มีคำคมของพวกเธอนะครับ วิดีโอที่เป็นไวรัลมันก็คือชีวิตของพวกเราในสองคนนี้ครับ เธอชื่อว่าเบลักกับล็อกซี่นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ๋อนี่ไงนี่ไง ด้านซ้ายมือนี่ชื่อล็อกซี่นะครับดูจากจี้ของเธอนะครับนี่ส่วนขวามือนี่อีเจลายไฟเนี่ยก็คือ เบลักนะครับนี่เบลักชื่อเขาเท่ว่ะล็อกซี่เขาเท่เนาะนี่สองคนนี้ครับรู้จักกันในนามชื่อว่า Real Dimez นี่สองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ high school กันเลยทีเดียวเชียวครับพวกเขาเป็นนักร้องหญิงที่ฉลาดหลักแหลมและสามารถใช้เวลาว่างเปลี่ยนแปลงให้มันกลายเป็นเงินได้เสมอนี่ไงอันนี้ก็คือล็อกซี่ครับส่วนคนด้านหลังก็น่าจะเป็นไอ้เจ้าของค่ายใหม่เนาะนี่น่าจะเป็นเดควอนนะครับไม่ใช่ดิไอ้หมอนี่มันเซ็นสัญญาไอ้พวกล็อกซี่มาอะไรอย่างงี้เนาะไอ้เดควอนเนี่ยเพื่อที่จะไปเฉิดฉายที่เมือง Liberty เอ้ยไม่ใช่ไปเมืองที่ Vice City โถชื่อเมืองนี่มึง <gasps> วนๆไปอยู่เท่านี้แหละนะประมาณนั้นนี่และพวกเธอครับก็ โด่งดังนะโดยการ เป็นขวัญใจนักแรปทั่วไปนะครับและพวกเธอก็โพสต์คลิปบนโซเชียลแบบรัวๆเลยทีเดียวเชียวนะครับก็เลยทำให้ไอ้หมอนี่ได้เจอเธอใน คลิปไวรัลอะไรอย่างงี้นะก็เลยเซ็นสัญญาเธอเข้ามาในค่าย อะไรสักอย่างรอๆเมื่อกี้นะโอลี่รอเรคคอร์ดนั่นเองครับนี่แล้วเธอก็มีคำคมนะครับสองคนนี้เขาบอกว่า เงินทั้งหมดของพวกฉันอยู่ในคลับนี้ พบกับคู่ซีของฉันทำให้มันสนุกสิวะ นี่ประมาณนั้นเงินก็อยู่ในคลับนี้อะไรเงี้ยโอ้โหดูดิ ภาพโคตรดีว่ะตรงนี้น่ะโอ้โห กราฟิกโคตรเด็ดโอ้โหฆ่าทุกเกมเลยป่ะเนี่ย <laughs> โคตรโหดเนาะ นี่และต่อไปครับทุกคน แค่เพลงเดียวดังๆโดนๆได้ซิงเกิลแรกของพวกเธอ ที่ทำกับนักร้องชื่อว่าดาวพรายนี่ก็คือเป็นนักร้องแถวบ้านนะนี่ก็คือก่อนที่เธอจะดังนะครับและทำให้ Real Dimez สองคนนี้โด่งดังขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้หลังจากผ่านมา5ปีแล้วหลังจากเพลงนั้นดังนะครับพวกเธอก็ประสบปัญหาต่างๆมากมายครับและตอนนี้เธอก็เซ็นสัญญากับค่าย Only Raw Record นะครับโดยหวังว่าพวกเธอจะกลับมาดังเป็นพลุแตกอีกครั้งหนึ่งนี่